พี่น้องเมื่อนี้ยายว่า พ่อใหญ่น้อยสั่งไว้ว่าให้คอนละมันให้
<laughs> หัวมัน
คอนหัวมันให้งัว ว่าเพิ่นกินดีเพิ่นไปหามาหมื้อเช้านี่พี่น้อง
น้องถุงเงิน
น้องถุงเงิน
เทออก
มันกินอันนั้นเก่ง หัวมันเก่งเพิ่นเลยไปหาเก็บ
ก็เทน้ำไปปะ
เพิ่นล้างขี้ดินออก
ล้างแล้วก็ฟัน
อันล้างขี้ดิน
ตาก แห้ง
ฝานให้มันกินเลย ฝานให้กิน บ่ได้ตากเด้
ฟัน
อันซุ่มนี่บ่ได้อันนั้นอยู่จุแก่พูนซุ่มผลก็มีเพิ่นเก็บมาบักหลายหนึงมื้อเช้านี่
มึงในคลิปเพิ่นส่องเพิ่นก็ได้
ยายว่าสิอันนี่ เสียหญ้าดกหญ้าน้ำมันนี่เฮ็ดอัน สวนยอม เฮ็ดสวนยอมก่อนจะสิก่อนลำมันให้เพิ่น
หัวมัน <laughs> ว่ามันยังไงเนาะ
ก่อนหัวมัน ร้านหน่อยก็ได้พ่อบอก
เอาก็บอกกันเนาะ
อยากหัว ยายบ่ได้หัวโดนแล้วอัน ว่าสิไปอันนั่นยายคิมก็ไปงานศพอีกละมื้อนี้
ตุ๊บผู้ไตเนาะบัดนี้
ได้บ้านน้องสร้าง พี่น้องอันเพิ่นลุงงัวแหมอยากบ่ ดองเพิ่นน่ะแหม ดองลุงงัว เปียวเฮ็ดหยังซุมื้อนี่คือว่าสิเฮ็ดมาเฮ็ดอันนั้นน้ำตาหน่อย
ทำไม
เฮ็ดซ่องอันเฮ็ดอันน่ะแหม
ส่องพี่อ้อมเหรอ
ซ่องเปียวนั่นเฮ็ดกิจกรรมอิหยังแน่อันตัวไปอันสอบไกลๆโอ้ไปอันแข่ง
แกงศรีสะเกษ
แข่งศรีสะเกษเฮ็ดอิหยังไปแข่ง
หุ่นยนต์
เฮ็ดเครื่องยนต์
หุ่น
หุ่น
หุ่นยนต์
ตั้งไว้ก็ได้ตัว ตัวก็เอา โน่นนั่ง เฮ็ดหุ่นยนต์ว่าติ
เฮ็ดหุ่นยนต์
มาออกอันนี้ให้พี่น้องเบิ่งกันนะ ช่องอีหยังบอกพี่น้องนำ
ซ่องมานอกแนลด้วยครับ
มาเบิ่งมาพี่
ไปติดตามเลย
ให้พี่น้องเขาเห็นหน้าแน่เจ้าของช่องนั่นหวัดดีมาหวัดดีพี่น้องเขา
โอ้ย สวัสดีครับ ช่องมานอกแนลนะครับติดตามไปเนี่ย กะ
ติดตาม
ไทย
นี่ล่ะฮัดให้อันหลานคนนี่ล่ะแทนอีตากล้องอัน
กับงัว ตากองคิม
ตากล้องคิม
ตากองคิมจะไปไหน
อวยมาพี่ก็ได้เดี๋ยวอวยทางมาหาเฮาเลย อวยหนามาพี่
นี่ไงมันจัง
นั่น ยายก็บ่มีแนวเฮ็ดเนาะ
ลกหญ้า
อยากคุยกับพี่น้องกับมาดกหญ้าลิ้นสิละพี่น้อง มันยังหกยังอันนั้นอยู่
เดี๋ยวก่อนเสียพา
ฮะ
เสียไผเสียพาให้รถดิ
เสียบผายในรถตาน้อย เพิ่นว่ายายบ่ฮู้จักมีม
ลักเปลี่ยนสูตร
เพิ่นสิเอาไปเปลี่ยนนำคือได้บ่ยายว่า เอาสุดไปพร้อมกันย้อนบ่มาเอาไปเพียนรถตกตมตกหยังว่าซั่นมันสิไปตกใส่ขี้ตมว่าซั่น เพียได้เปลี่ยนนั่นนี่ว่าซั่น ยายว่าไปดูๆอีกสิปล่อยถิ่มไว้ผู้เดียวอีกยายว่า บ่ได้อันนั้นมันก็เอาติดประจำมันตัวว่าซั่นเพิ่นว่าอยู่ในรถนั่น ติดไว้ประจำมันตัวว่าซั่น การเฮ็ดคลิปนี่เราก็มัน เราอั่น จะเกาเล่าเว้าดีเถียงยายทีนี้คันว่าไปหันไปนี่เราเถียงนี่เราบ่เถียง เพิ่นเป็นตาลิตูนยามมันว่า อันนั้นไหม คีมว่าเพิ่นกินข้าวเป็นตาลิตูนอยู่คนเดียว <laughs> อันกินข้าวยามใดผู้หลานก็โอ้ยคือฮอดพ่อลุงหน่อยเด้อยู่ คือฮอดแต่พ่อลุงไม่ป้าบ่คือฮอดเพิ่นบัดเดี๋ยวนี้อยู่ตอนยายคีมไปอันกรุงเทพแม่เปียว ยามมื้อแลงโมมากินเหล้านำยาวๆอยู่แม่นอยู่บ่ เปียว
อยู่ไส
อยู่บ้านอยู่เฮียนนี่
จักบ่เห็นเด้
บ่อยู่อันเฮียนใครจะมีงัวบัดนี้ไปก็สิบ่ได้โดนดอก
ข้างงัว
ค่างัวเพิ่น บายไปซื้อมาใส่อีกอยู่
กูไปเอาหุ่นว่าปล่อยมันลงกลางเฮียนยายบัวพุ่น
มันบ่มีอิหยังบ่อยู่หั่น
ปล่อยใส่หญ้า คุณบ้านมากินสกปรกปานนี้ว่าซั่น
<laughs> เอาห้ำให้กินไม่ใช่ว่าอันสิยามน้ำเปรี้ยวเอาให้กินจักเที่ยบ่
บ่มากินห้ำเด้
เนี่ยมันสิยามมันกินหญ้าบ่ดีเดิเดี๋ยวนี้เพิ่นว่ามันยามกินห้ำแล้ว
กินแต่หญ้า อยากกินห้ำแล้ว
กินห้ำ ซื้อห้ำมาไว้ เทื่อละถังบักใหญ่ สิกุ้มค่าบ่มาเอาห้ำให้กิน
ไม่ใช่
อันให้พี่น้องติดตามหลานให้แหน่เด้อหลานเปียว Channel ติคือบ้านนอก
บ้านนอกบ้านนอก
บ้านนอก
บ้านนอก Channel
อันการเฮ็ดนี่ ประกอบอีหยังก่อนล่ะ ของเปียวเฮ็ดน่ะแหมเฮ็ดเครื่องยนต์ติ
กรอบ เชียงยนต์ทุ่ม ผลิต
ผลิตเครื่องยนต์
เชียงยนต์ ไทยซุ่ม
อัน อันโตเฮ็ดอันกล้วยเหล็กอันไขไปได้น่ะบ่
แม่น ไทยไปได้
เฮ็ดจังไดคือเฮ็ดเป็น
เฮ็ดเบิ่งใน YouTube ก็เฮ็ดไปนำเขา
อ๋อ ท่านได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งจักเที่ยบ่
ลงแล้ว
ติ
ลงหลายแล้ว
อันคนเบิ่งหลายแล้วบ่
ก็บ่ฮู้ก็แล้วแต่ผู้มัก
บ่เอาอัน เอามาลงช่องแม่ใหญ่ลองเบิ่งบ่คนหาให้เฮ็ด เปียวไทยไว้มีบ่
มีอยู่
เอามาลงในอันช่องของยายเบิ่งยายก็บ่ทันเห็นจักเที่ยได้เบิ่งแต่งัวแหมเป็นงัวโตขายให้คนตาน้อยบ่
แม่น
เห็นอันเปียวเฮ็ดแต่กี้ไปนำหน้าแม่นบ่
แม่น
ผู้ใดเฮ็ดให้คือเฮ็ดเป็นลง YouTube
ลงเองแหล้ว
เอา
เบิ่งใน YouTube เขาเฮ็ด ตัดต่อนี่ก็เฮ็ดไปนำตามเขา
แน่ ตัดต่อก็เฮ็ดเป็นตัวสอนให้ตาน้อยนี่เด้อ ตาน้อยลงบ่ทันเป็นอยู่ แต่เก่าเราจำง่ายๆเด้
ตาน้อยดิ
ตาน้อยแหม มื้อคืนนี่เราก็หัดลำ <laughs> หัดลำเป็นตาอยากหัวเทิงเป็นตาลิตน <laughs> กันอัน
หัดลำ
เพิ่นหัดลำแต่ว่าเสียงเพิ่นดีเด้เนาะเปียว
เสียงม่วน
เสียงเพิ่นม่วน แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ก่อนลำ ก่อนอันก่อนลำกับก่อนลำท่องมีนั่นล่ะเพิ่นลำ
ลำสมัยเก่า
แต่ว่าก็เป็นตะลิตนศาสตร์ยายเลยบ่อยากอันไล่
<laughs> มีคำหมอแล้ว
อันยายอยากอยู่เป็นหมู่เพิ่นลองเบิ่ง คันเพิ่นเป็นบ้าเตลิดไปคือเก่ายายก็สิปล่อยเลาไว้คือเก่าล่ะ คือทอดหลานทางพุ่นคือกัน นักเขียนเราว่า คืออยากลงไปมักบ่าวบ่ว่าซั่น <laughs> เปียวเพิ่นว่า มักบ่าวจังไดเฒ่าแล้วแต่ผัวก็ยังอันนั้นอยู่ <laughs> อยากหัวล่ะ ว่ายายมักบ่าวเห็นยายล่าเริงเอาคนเนาะเปียวมันก็ หาลังเทียมันมีหมู่พ่อหมู่มันก็มีความสุขอยู่เด้ คันมาอยู่กับตาลังเทีย คันเพิ่นออกบ้านโทรศัพท์บ่ติดยายก็เครียดกัน ยายก็เครียดก็โทร อันเดี๋ยวจักหน่อยสิได้ลงไปอีกอยู่คัน สิไปเราไปเที่ยนึงแล้วเด้เปียวมื้อนั้น
มันไปกรุงเทพบ่
เพิ่นบ่
ไปไส
เพิ่นไปอันเพิ่นว่าเพิ่นไปเกี่ยวหญ้า
เออ
ไปเกี่ยวหญ้าแต่งชุดใส่เกี่ยวหญ้าเด้ เพิ่นสิว่าอันหลอกยายน่ะคันชุดจังซั่นเพิ่นสิบ่ไปว่าคนนั่นนะเพิ่นสิบ่ไปอันนั้น อันมายามเช้ามายายเห็นชุดอยู่ในรถ <laughs> มื้อนั้นทุ่มกว่าคือ2 ทุ่มแล้วพ่อใหญ่มา
ว่า โอ้ย สากเด็ดบ่ได้ซ้ำ
พี่น้องอัน เฮ็ดอันนี้ ตาน้อยเรา ก็มันเราหัดให้หลานผู้นี้ละถ่ายให้ ลงคลิปให้
ไปถ่ายอีกแล้วอยู่นี่
ไปถ่ายคนเดียวอีกแล้ว
ถ่ายผู้เดียว <laughs> มื้อเช้าไปผู้เดียวมื้อเช้า
แต่ ลิตนศาสตร์พี่น้องอัน เขาบ่มีผู้เฮ็ดให้เลยมาหัดให้อันหลานไส้นี่ล่ะ ถ่ายให้
ตะกองคิมก็บ่อยู่
บอกกิมบ่อยู่มัน ผู้สาวไปเรียนหนังสือกรุงเทพมันแล้วบ่เป็นแต่อยู่แต่กินหาหมองไป อยากบอกลงไปกรุงเทพอยู่ขับรถเขาแตนอยู่ จังไก่ผู้สาวสิไปอยู่ว่าสั่นแต่กี่ว่าสิไปล้างรถ บัดนี้ สิไปกรุงเทพชวนแม่ป้าไปอยู่ ป้าว่าอันนั้นก่อนลงไป ไปหน่อยสิไปร้องเพลงอีกอยู่ว่าสั่น ก็บ่อยากไปจากเฒ่าพี่น้องนี่เทิงเป็นตะลิตุน เล่าอันเล่าบอกคอยไปทางไหนเล่าย่านย้ายไปกรุงเทพ <laughs> แต่ลิตุนไทยอันไทยนี่ก็ใจเอาใจเอาบ่มีคนเฮ็ดให้ก็ห้นห้วยอยู่ท่าตลาดเลิกโรงเรียนมา
ถ่ายผู้เดียว
เลิกโรงเรียนมาแล้วก็มาชวน ไปไทยบ้าง
ลงไปแล้วไทยให้บ่
มื้อนี้ไปแล้วไทยให้ไป 2-3 รอบแล้วมื้อนี้ไปขน
หัวมัน
หัวมันมา
ละมันว่าซั่นยายว่า
<laughs> ไปขนหัวมันมา อัน เห็นสิลงไปกะลิตุนเล่า ว่าไปกับไปน้ำแล้วสั่น <laughs> มาเลี้ยงงัวจะหาคนเลี้ยงงัวให้แล้วก็สิต้องไป หา พี่น้องเลี้ยงงัวซอย ก็สิลงไป หัดเพลงอีกเขาเจ้าแต่งเพลงไว้ให้เรา ก็สิลงไปอยู่ ให้เราไปหัด อันนั้นสิได้ไปซื้อโทรศัพท์เชียงใหม่
ยายว่าไปซื้อไหม
ยายสิซื้อให้เป็นสองอันอันหาลังเทียกะ
นึกก็ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปนำ ให้ตาหน่อยของเพิ่นของเรามันบ่แกล้งไม่เปียว ตาหน่อยบ่แกล้งตัวว่าแกล้งบ่คือเป็นน้ำไทยบ่
ก็พอดีอยู่
ก็ปรับให้พ่อใหญ่ก็บ่
ปรับมันสัตว์บ่
ฮะ
แต่มันสัตว์ติ
ให้มันขาวน่ะแหม เมื่อนั้นเพิ่นว่า ป่าหนึ่งมาถามขายครีม <laughs> หน้าดำหลายว่าซั่น
ทำขายให้ได้ติ
โอ้ยให้ผู้ขายมาอันให้ผู้ขายหน้าขาวสักก้อนว่าซั่น เพิ่นว่า จังสิซื้อว่าซั่น เพิ่นไป ซุมื้อมันผ้ามันก็สีดำตื้อมันล่ะเนาะไปตากแดด บ่คืออยู่กรุงเทพเด้แต่เป็นไงมาจากกรุงเทพก็ขาวบัดนี้ดำเบิดล่ะ ไปอันกรุงเทพมา มาถึงมันมาถึกแดดนำบ้านเฮา เดี๋ยวอยากไปเด็กกรุงเทพบ่
บ่
ค่าโรงเรียนบ่
เข้าโรงเรียนแล้ว
ใช่ กรุงเทพอยู่ ไปซื้ออันนั้นไหมไปซื้ออันนั้นอันเอียงก็
โทรศัพท์ อันใด
อันเน็บนี่แม่ก็เอียงก็ล่ะ
อันไหน
ลำโพงคือหยังเขาเอิ้น
อันใดเลยอ่ะ
แนวเน็บใส่ข้อเสียนี่มันเสียงบ่ดังนั่นไม่บ่
โอ้ไม่อัน ไม่อันนั้นบ่
ไม่
ไม่ในตัวข้อเสียนั่น
เออ ที่มาอยู่รอเฮาบ่มีว่าซั่น แม่นบ่ซั่นดอกบ่ได้ถามไทร้านเขาเจ้าเบิ่ง ว่าคัดอันเวลาแม่ใหญ่เว้าจั่งซี้มันบ่ดังแม่เปียว
อืม
มันเป็นนำโทรศัพท์บ่แม่ใหญ่มาเอามาเปิดใส่ YouTube ใส่ตู้แหม มันได้คอย
อันนั้นตัว
เก่าๆอิหยังสั่งในเน็ต
สั่งในเน็ต อัน
ไม่บ่
ไม่สั่งในเน็ตก็ได้
มันแพงบ่
แพงบ่ติ
อันเปียวเฮ็ดเบิ่งล่ะบ่ เห็นบ่
อันนี้ชุบใส่หม่องกับอันหยังก็
ฮะ
กับอัน หม่องห้องหูฟังนี่แหม
นี่
เป็นสายก็ไปหั่นแล้วก็ติดติดติดแต่คอห้อง
แม่นอยู่บ่
เสียงดัง
แม่ใหญ่เห็นเขาคือบ่ได้เสียบสาย
เป็นบลูทูธใส่กันเลยติ
จักเดี๋ยวมันคือเป็นไม้อันนี้แม่ไม้เอียงก็ละไม้บ่มีอัน เขาเอิ้นไม้หยังไม้ลอย
ไม่เออไม่ลอยนั่นดอก
เออ ของเปียวนี่ อัน ซ่องเอียงก่อของเปียว
ช่องบ้านนอก Channel
บ้านนอก Channel
บ้านนอก Channel
บ่เอาชื่อเจ้าของนำติ
เปียว Channel ติ
เปียว Channel บ่
ว่า
มันหายากแต่แม่ใหญ่อันสิลงสิเฮ็ดให้ผู้อื่นแม่ใหญ่ยังเฮ็ดบ่เป็น
เปียว Channel วะ
เออ
บ้านนอกบ้านนอกกันบ้านนอกใช้ง่ายบ้านนอก
อืม
CHANEL เขาเจ้ากระจักอยู่หรอก
ฮู้จักอยู่ผู้ฮู้จักกันผู้พื้นแม่ใหญ่นี่บ่ฮู้จัก <laughs> เขาเจ้าคอมเมนต์มากอะอ่านเบิ่งชื่ออยู่อันใดมีภาษาอังกฤษก็บ่ฮู้จักคนแหม
อ่านบ่ออกติ
อันใดภาษาไทยอันติดตามดูๆแม่นยายก็ดีใจ อัน ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อเฮ็ดขึ้นไปอันคลิปหลังๆนั่นพี่น้องก็เบิ่งอันเขามาเบิ่งหลายอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่ได้คอมเมนต์ก็ขอโทษพี่น้องหลายๆบ่ได้คอมเมนต์ตอบพี่น้องเพราะว่ามันผ่านมาว่ามันสิบ่มีผู้เบิ่งเนาะยายบ่เคยเห็น